สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาทำบลูเบอร์รี่ไปด้วยกันนะคะ บลูเบอร์รี่ แยมเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวสลัดยาก็เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Saranya Thaemphudsa ด้วยนะคะ ไปเก็บมาแล้วก็เอามาทำแยมนะคะ เก็บเอาไว้กินกับขนมปังตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่า ก็มี ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มานะคะ แยมเมื่อวานนี้เลยค่ะ ไปเก็บมาครึ่งกิโลนะคะ แยมครึ่งกิโลแล้วก็เอามาต้มค่ะ ใส่ สวัสดีค่ะ ทำแยมค่ะ แยมเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ สรัญญาไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะคะ เพราะว่าทำกินเองค่ะ ต้มไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะอยู่แล้ว ระหว่างที่ต้มก็ทักทายพูดคุยได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวสรัญญา อ๋อ สวัสดีค่ะ Hej, hej, Menton, Minton, förlåt. <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณอู้นี่นะคะ ที่ไปเก็บเมื่อวานนี้ค่ะ ได้ 2-3 กิโลนะคะ อันนี้ที่เหลือค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ได้ 2-3 กิโล <laughs> อ๋อ จริงค่ะ มันอร่อยนะคะ แล้วก็ทำสมูทตี้ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ เร็วๆ โอ้ เร็วไม่ได้ <laughs> เพื่อนกัน Det går inte เร็วๆ Det är på väg. <laughs> Göra lite blåbärsylt. อ่ะ มันอร่อยนะคะ Ja, ja, är du hungrig? Men det är ingen mat. Det är sylt.
อันนี้ไม่ได้ออกมาจากช่องแข็งนี่สงสัยจะต้องใส่น้ำแล้วมั้งคะเนี่ย ได้กลิ่นไหม โอ้มันสดนะคะ ขอโทษที เพราะว่า ตอนที่เคยทำแต่ต้องคนบ่อยๆนะคะ นางจะกินเองนางก็ไม่ได้ อ๋อค่ะ ได้แล้วค่ะ ต้องคนด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องเอาฟองมันออกนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณอู้ เมื่อวานนี้แวะไปแล้วนะคะ ไปชมวิดีโอคลิปของคุณอู้นะคะ ก็ดีค่ะ อ๋อ เราต้องเอาฟองมันออกนะคะ เพราะว่าฟองมันจะเป็นแต่ก็แปลกนะคะ เวลาเรากินสดๆ เราก็ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าเวลาทำแยมเราจะต้องเอาฟองมันออกค่ะ เพราะว่ามันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ สารแบคทีเรียนะคะ สงสัยไอสารตัวนั้นหรือเปล่าคะที่มัน ถ้าเรากินเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันร่างกายเรามันก็เผาผลาญ <laughs> ตัวอย่าง โอ้นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว <laughs> ถ้าเลื่อน นี่นะคะ โอ้จริงๆแล้วเขาจะไม่คนให้มันเละมากนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ชอบกินแบบเป็นไอ้นี่เลย แต่ส่วนสรัญญาก็ทำเขาเรียกอะไรนะคะ คือกินสดๆอยู่แล้ว ต้มสัก5 นาที10 นาที15 นาทีนะคะ ดูเวลาก่อน ได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะโอ๊ยอันนี้จะใช้ช้อนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย <laughs> ถ้านี่มันก็จะกระเด็นใส่เสื้อผ้านี่สุดยอดเลยนะคะ ตอน ที่มาสวีเดนใหม่ๆลูกชาย เขายังเล็กอยู่นะคะเวลาจะกินแยมอันนี้กับขนม กับอาหารสวีเดนนะคะต้องระมัดระวังเสื้อผ้าเพราะว่ามันซัก บางทีซักไม่ออกนะคะ <laughs> ลดไฟลงแล้วนะคะแล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆก่อน ขอบคุณค่ะคือมันไม่ยากเลยนะคะ ไปเก็บมาจากป่าแล้วก็ แต่ที่เขาทำขายใส่กระปุกนะคะ เขาก็จะใส่อะไรอีกหลายๆอย่างเพราะว่า กันบูดใช่ไหมคะอันนี้เราทำ ใช่ค่ะ อร่อยค่ะอร่อยๆนะคะเดี๋ยวยังไม่ชิมนะคะให้ต้มไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็จะใส่น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเอาน้ำตาลแป๊บนึง บ้านเล็กๆสรัญญานะคะ นี่นะคะ ว่าจะทำขนมค่ะ พอดี เดี๋ยว ขอชิม ไม่เป็นไรนะเรากินเอง เรากินเองชิมเอง เปรี้ยวหน่อยๆนะคะเปรี้ยวๆหวานๆ ขอให้ สรัญญาไม่ชอบใส่น้ำตาลเยอะนะคะแต่ว่าเรา ใส่อันนี้ครึ่งกิโลส่วนใหญ่เขาก็จะ 2-3 ถ้วยนี้นะคะแต่สรัญญาก็ใส่ถ้วยเดียวนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต่องานบ้านนะคะเพราะว่า <laughs> ซักผ้าไว้ยังไม่ได้พับเลยค่ะ มันไม่มีฟองนะคะวันนี้ แปลกใจไม่ได้เอาฟองออกเลยค่ะไม่มีฟองค่ะ สงสัยมันสดหรือเปล่าคะ ก็แค่ใส่น้ำตาลแค่นี้นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมนิด สรัญญาว่า ถ้วยเดียวนี้พอเลยนะคะ ครึ่งกิโลกับหนึ่งถ้วย เพราะว่า หวานมากก็ไม่ดีค่ะ <laughs> คืออันนี้เราทำตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ตามที่ชอบค่ะ มาเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนี่ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ง่ายๆนะคะ แยมก็ต้ม 10 นาที 15 นาทีแล้วแต่นะคะ ก็ใส่น้ำตาลพักไว้นะคะ ใส่ภาชนะ แต่บลูเบอร์รี่นี้เก็บไว้ไม่ค่อยได้นานนะคะ มันจะขึ้นรา ถ้าเราไม่ใส่สารกันบูดอะไรอย่างนี้เปล่าคะ แต่ถ้าลิงงอนไม่เป็นไรนะคะไอตัวแดงนะคะ ตัวนี้ ถ้าอากาศเข้า ถ้าเราเวลาเราเปิดใช้เราใช้ไม่หมด ทิ้งไว้เดือนสองเดือนมันก็ไอ้นี่แล้วค่ะ ต้องพยายาม ส่วนตัวที่มีประสบการณ์นะคะ ทำแยมแล้วไปฝากคนที่บ้านเราก็อร่อยมากเลยค่ะ แยมบลูเบอร์รี่นะคะ ถ้ามันเย็นมันก็จะแข็งนะคะ มันก็จะแข็งตัวนะคะ ตอนแรกว่ามันไม่ใช่ฟองนะคะเนี่ย หรือจะใช่ เดี๋ยวเราออกหน่อยหนึ่งนะ มันก็ธรรมดามันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรากินเองนะคะ แยมเบอร์รี่ แยมเบอร์รี่นะคะ จบจบ เพื่อนบอกเร็ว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 เมื่อกี้นี้ ขอบคุณนะคะ ไม่แค่นี้นะคะบลูเบอร์รี่ แยมบลูเบอร์รี่นะคะ ก็เท่านี้แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ สะดวก ถ้าไม่ใส่น้ำตาล มันก็เปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ชืดๆค่ะ <laughs> มันก็ไม่อร่อยมาก เพราะว่าถ้าเวลาปั่นนะคะ ก็จะใส่กล้วยด้วยไงคะ มันก็จะหวาน จะหวานผลไม้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็ใส่น้ำตาลไปถ้วยเดียวนะคะ เมื่อกี้นี้ ครึ่งกิโลกับน้ำตาล นี่นะคะ 1ถ้วยตวงนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ก็หวังว่าถ้าใครยังไม่เคยทำง่ายนะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก ถ้าเราจะกินเองนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำขาย ถ้าทำขายเขาก็คงจะใส่อะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ เราก็เอาออกมาจากช่องแช่แข็งที่เราเก็บเอาไว้ ถ้าเราอยากจะทำ แล้วก็ทำเฉพาะที่เราคิดว่าเราจะกินทันนะคะ ไม่งั้นแล้วก็เป็นเชื้อรา มันก็ไม่ดีนะคะ ทำเยอะๆ แต่หลายคนก็ทำเสร็จแล้วเขาก็ใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ มันก็เอาออกมาเวลาเราจะกินก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจขอบคุณคุณอุนะคะ แล้วก็มินตัน Tack så mycket för att ni tittar. <laughs> Hej då, vi ses nästa videoklipp. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ